สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่กล้าให้เจี๊ยบช่วย บ้านแจ็ค เชิญยิ้ม หลังฝ่ามรสุมชีวิต ไม่กล้าขอให้พี่ช่วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่หลายคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับสำหรับแจ็ค เชิญยิ้ม หรือชื่อจริงที่ว่าธเนศภูผานี ซึ่งเป็นบุตรชายของสีหนุ่มเชิญยิ้ม และเป็นน้องชายของเจี๊ยบเชิญยิ้ม เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2525 ซึ่งมีความสามารถหลายด้าน ทั้งนักแสดงตลก พิธีกร นักร้อง ปัจจุบันอายุ 40 ปี เป็นหนึ่งในตลกตระกูลเชิญยิ้ม การศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันนั้นแจ็คยังคงไม่สบาย เป็นวัณโรคที่รักษาหายแล้ว แต่ยังต้องรักษาและฟื้นฟูปอด เพราะมีอาการเหนื่อยง่าย โดยมีแฟนสาวหญิงอภิสรารักชาติ ดูแล แต่ฝ่ายหญิงนั้นก็ไม่สบาย ต้องมีการฟอกไตทุกเดือนได้เช่นกัน เรียกได้ว่าเขาและภรรยานั้นก็ได้จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตมาอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดนั้นเขาและพี่ชายอย่างเจี๊ยบเอง ก็ได้มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าตนเองและพี่ชายนั้นไม่ลงรอยกัน โดยมีข่าวเรื่องที่ว่าทำไมเจี๊ยบนั้นไม่ช่วยน้องชายเลย หรือทำไมปล่อยให้น้องลำบาก ซึ่งงานนี้เจี๊ยบเองก็เปิดใจว่าทำไมจะไม่ช่วยล่ะครับ จริงๆช่วย แต่บางทีคนไม่รู้ น้องแจ็คเขาไม่มีงาน drop งานไป ซึ่งมันก็มีค่ารักษาพยาบาล ถ้าเจี๊ยบไม่ support ตรงนี้และใครจะมา support และทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ก็จากพี่ แต่เราไม่ได้ออกมาพูด เพราะไม่รู้จะพูดให้ใครฟัง เราก็รู้กันอยู่ ถ้าน้องเดือดร้อนน้องไม่มีจริงๆ คนที่พึ่งได้ก็จะเป็นใคร นอกจากคนในครอบครัวนั่นก็คือพี่นั่นเอง โดยแจ็คนั้นได้บอกว่าแจ็คเป็นคนขี้เกรงใจ เจี๊ยบจึงเสริมต่อว่าเอาง่ายๆเลย เจี๊ยบกับแจ็คนั้นมีหลายครั้งที่น้องเกิดอุบัติเหตุรถชน คนที่ไปถึงคนแรก ซึ่งเจี๊ยบไม่ว่าจะถ่ายงานอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เจี๊ยบก็ต้องพักกองและรีบไปหาน้องก่อน คนแรกที่โรงพยาบาล และต้องเป็นเจี๊ยบก่อนเสมอ และก็ต้องไปจัดการในทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งทางด้านน้องชายเองก็บอกด้วยว่า ด้วยความที่เราเป็นคนที่เกรงใจ ด้วยเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราโดนสอนมาว่า ถ้าเราทำอะไรได้ด้วยตัวเอง เราควรต้องทำก่อน อย่าพึ่งไปพึ่งพาใคร หรือแม้กระทั่งครอบครัว มันก็จะรู้สึกว่าเรานั้นไม่รบกวนคนอื่น และแจ็คไม่สบาย เราก็ยังไปดูแลได้ และก็ยัง support ได้ และมันก็ยังพอพาตัวเองไปโรงพยาบาลได้ ซึ่งหลังจากนั้นค่อยบอกกับครอบครัวว่าเราไม่ค่อยสบายนะ อยู่ที่นี่ดีกว่า ซึ่งเป็นคนขี้เกรงใจ เรียกได้ว่าแท้จริงแล้วพี่น้องคู่นี้รักกันมากๆนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของแจ็คที่อยู่อย่างเรียบง่ายกับภรรยา โดยทั้งนี้มุมบ้านของเขานั้นตกแต่งเรียบง่าย เป็นโทนสีสว่างอบอุ่น อยู่น่าอยู่มากเลยทีเดียว หากใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ส่วนตัวของเขาได้เลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ